สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ เป็นผู้คนอย่างสูงครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม ที่รับชมปู่โรจน์กินแซ่บนะครับเด้อ วันนี้ปู่โรจน์จะพามากิน หมกปลาดุกครับหมกปลาดุกเป็นตัวครับผมสองตัวเลยครับ ใส่ในหมกเดียวเลยครับผม หอมๆครับ หอมกลิ่นปลาห้ากลิ่นพริกกลิ่นน้ำปรุงต่างๆครับผม มาเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ มากิน หมกปลาดุกพร้อมปู่โรจน์ครับผม แล้วก็มีข้าวเหนียวครับผม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับเนาะจิ้มน้ำลำๆนะครับ มาครับ รับรองบ่ผิดหวังครับผม ก่อนอื่นปู่โรจน์ก็ต้องขอฝากช่องปู่โรจน์กินแซ่บไว้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของปู่โรจน์กินแซ่บครับผม ช่องน้อยๆครับ มาครับ คำใหญ่ๆครับ จิ้มเลย แซ่บๆลำๆนะครับเนาะ นี่ครับผัก นี่ใส่ผักชีลาวครับ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดครับ อืม หอมหอม อืม แซ่บๆลำๆนะครับเนาะ โอ้ครับดูนี่ เนื้อหนาๆอืม หอมครับ แกมลูกโดด อืม อืม รสชาติเข้มข้นครับผม ออกกลิ่นน้ำปลาห้าครับนัวๆ เผ็ดๆ หอมๆผักชี โอ้เหมาะขนาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืม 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 หอมครับ อืมแซ่บครับ ลูกๆหลานๆกินก็ต้องระวังก้างนะครับเด้อ ข้าวเหนียวก็ติดมือครับ อืม ล้ำล้ำ อืม ของแซ่บของลำนะครับเนาะ อืมเนาะ อืม จิ้มเลยครับ เนาะคำใหญ่ๆ กำลังหิวข้าว ลูกโดด รสกินบ่เรียบร้อยกินบ่สุภาพก็ขออภัยนะครับเด้อ ของมันล้ำครับผมของมันแซ่บเนาะ อืม อืม เอากลางออก ใส่ลูกโดด น้ำเนาะน้ำน้ำเข้มข้นครับ โอ้แซ่บขนาดครับผมพอแล้วครับผมอิ่มเลยครับ โอ้นี่ ทั้งแซ่บทั้งลำนะครับหมกปลาดุก หมกปลาดุกหอมๆครับกินน้ำปลาห้าโชยๆนะครับเนาะใส่ลูกโดดโอ้ลำขนาด คลิปนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมที่ติดตามรับชมปู่โรจน์กินแซ่บนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่โรจน์กินแซ่บนะครับผมขอบคุณครับ คลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ